ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทยบายซิโก้สไตล์ประจำวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยชายผู้บ้าคลั่งบอลไทยครับ เราดูข่าวบอลไทยเย็นนี้กันดีกว่าว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างครับเย็นนี้ สมาคมฟุตบอลไทยเผยมีโอกาสเรียกทีมถกมติใหม่เรื่องตัดจบปีนี้รอข้อสรุปจากผู้ถือลิขสิทธิ์นั่นเอง โดยงานนี้จากประเด็นที่สโมสรต่างๆในไทยลีกนะฮะรวมถึงไทยลีกสองมีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายหลังเกิดวิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า รวมถึงระยะการแข่งขันฤดูกาลนี้ได้ถูกขยับให้แข่งแบบคร่อมปีจากกันยายนไปจนจบพฤษภาคมซึ่งถือเป็นมติที่สโมสรลงความเห็นกันเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายนแต่จากสถานการณ์ล่าสุดหลายๆทีมก็อยากจะให้การแข่งขันกลับมาจบในเดือนธันวาคมเพราะต้องการเซฟค่าใช้จ่ายตอนที่ตอนนี้หลายทีมกำลังเจอปัญหาอย่างหนักเลยทีเดียว โดยผู้สื่อข่าวสอบถามไปคุณผาทิตสุภพงศ์รองเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะฮะถึงความเป็นไปได้หรือไม่หากสมาคมฟุตบอลจะเรียกสโมสรสมาชิกร่วมกันหารือข้อสรุปใหม่โดยเฉพาะประเด็นการกลับมาแข่งขันให้จบในปี หกสาม โดยทางผาทิตได้บอกว่าเรื่องนี้มีโอกาสครับและควรจะเป็นแบบนั้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องรอให้ได้ข้อสรุปจากผู้ถือลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสด ให้แล้วเสร็จซะก่อนนะฮะเพื่อให้สโมสรตัดสินใจโดยมีข้อมูลที่ครบถ้วนประกอบกันด้วยครับอ่านะผมเป็นว่างานนี้จากประเด็นนะผมนี้ที่ทางสปอนเซอร์เขาจะจ่ายนิดเดียวนะฮะหรือว่าจ่ายแค่ถึงช่วงเดือนตุลาคมนี้ทำให้สโมสรทุกสโมสรต้องประชุมหารือกันใหม่อีกครั้งว่าจะเอาไงดีในการทำทางกันต่อไปครับถือว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปยาวๆเลยดีกว่านะฮะ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เปิดวาร์ปซะหน่อยโฮริชิองสมาชิกวง NMB สี่สิบแปด แฟนตัวยงของซัปโปโร โดยงานนี้โฮริชิองนะฮะนักร้องสาวสวย วัย ยี่สิบสี่ ปีหนึ่งในสมาชิกของวง NMB สี่สิบแปด อยู่ในทีม M นะฮะซึ่งเป็นกลุ่มไอดอลหญิงประเทศญี่ปุ่นและเป็นวงน้องสาวในญี่ปุ่นลำดับที่สองของ เอ เค บี สี่สิบแปด ต่อจาก เอส เค อี สี่สิบแปด นะฮะ ใครจะรู้ว่าสาวน้อยผู้นี้คือแฟนคลับตัวยงของทีมของซาเลซัปโปโรทีมที่มีสองนักเตะไทยอย่างเจ้าเจชนาธิปสงกสินและเจ้าตองกวินถามชนันร่วมทีมอยู่ด้วยครับโดยทางฮิโรชิองคนนี้มักจะโพสต์ข้อความถึงทัพคอนซัสอยู่บ่อยๆนะฮะรวมไปถึงทำบล็อกนะฮะที่พาตัวเองไปชมเกมฟุตบอลนัดที่ซัปโปโรเล่นในถิ่นอยู่บ่อยครั้งแต่นับจากเจลีกกลับมาทำการแข่งขันกันใหม่อีกครั้งเจ้าตัวยังไม่สามารถเดินทางมาชมเกมที่สนามได้อย่างต่อเนื่องจากทัพคอนซัสต้องออกไปเยือนถึงสี่เกมกันเลยทีเดียว โดยสองเกมแรกที่คอนซาโดเรซัปโปโรนั้นกลับมาฟาดแข้งกันอีกครั้งและได้รับชัยชนะทั้งสองเกมสาวน้อยโฮริชิองได้ทวิตข้อความหลังเกมบุกไปเอาชนะโยโกฮาม่า เอฟ ซี ไป สองต่อหนึ่ง มาว่ายินดีที่ได้รับชัยชนะนะคะหลังจากเจลีกกลับมาแข่งขันกันต่อแล้วจากนั้นทวิตหลังเกมที่บุกเอาชนะคาชิมะแอตเลอร์ไป สองต่อศูนย์ มาว่าในที่สุดก็ชนะคาชิมะรู้สึกมีความสุขที่สุดเลยชนะสองครั้งติดต่อกันสามคะแนนแบบนี้ พร้อมส่งกำลังใจให้กับการแข่งขันในครั้งต่อไปของทางคอนซาเลซัปโปโรนะคะ สำหรับหนุ่มๆท่านใดที่อยากจะเป็นแฟนคลับเธอนะฮะสามารถเข้าไปกด Subscribe ได้ที่ ไอ จี นะผมชิโนโฮริหรือว่า Twitter นะผมก็ แอท ชิโน underscore ศูนย์ห้าสองเก้า underscore โฮริหรือ YouTube ก็ชิออนโฮริ นั่นเองครับโอ้โหเป็นว่างานนี้เธอผู้นี้เป็นขวัญใจของซัปโปโรโดมจริง สาวสวยที่สวยหน้าตาดูดีนะครับผมแล้วก็มากความสามารถแบบนี้น่ารักที่สุดเลยครับ ร้อนข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ชีวิตหลงทางผิดพ่อป่วยหนักเป็นตัวแถมที่ใครก็ไม่เอา โดยงานนี้ในบรรดานักฟุตบอลดาวรุ่งเมื่อ ห้าถึงหก ปีที่ผ่านมานะฮะชื่อของเจ้าโก้สรรเสริญลิ้มวัฒนะจะเป็นมิดฟิลด์ดาวรุ่งระดับแถวหน้าที่น่าจับตามองในฟอร์มการเล่นที่โดดเด่น และลูกยิงไกลที่เรียกว่าลูกไฟติดตาแฟนบอลในหลายๆประตูกันเลยทีเดียวโดยเส้นทางฟุตบอลของเจ้าโก้คนนี้เริ่มขึ้นตั้งแต่อายุห้าขวบคุณพ่อจะเป็นคนคิดตำราขึ้นมาสอนลูกชายทั้งสามคน ซึ่งประกอบไปด้วยคนโตปกเกล้าคนกลางบารมีคนเล็กคือตัวของสรรเสริญเองและทุกคนก็เล่นในตำแหน่งกองกลางด้วยกันทั้งหมด จนเมื่ออายุ สิบสองถึงสิบสาม ปีมีโอกาสโชว์ฟอร์มเข้าตาโค้ชทีมเยาวชนนิวซีแลนด์และถูกทาบทามไปเรียนและก็เล่นที่นั่นด้วยสัญญา สาม ปีโดยการชักชวนของวินสตันบรูเฟอร์อดีตนักดาวเตะทีมเบรแมนในบุนเดสลีกาของเยอรมนีโดยเป็นการสองพี่น้องนะฮะก็คือบารมีและก็สรรเสริญ แม้จะสัญญา สาม ปีแต่ สองคนพี่น้องตระกูลลิ้มวัฒนะคนนี้ก็ได้อยู่ สี่ ปีที่นิวซีแลนด์โดยปีสุดท้ายมีโอกาสได้เล่นในลีกสูงสุดของนิวซีแลนด์แต่เล่นไปได้แค่ สาม แมตช์ดันเจ็บยาวนะฮะประกอบกับคุณย่าแท้ๆของเขาเสียชีวิตจึงตัดสินใจเดินทางกลับที่ประเทศไทยทิ้งการเล่นฟุตบอลไปและการเรียนที่ยังไม่เรียนไม่จบในระดับม.ปลายไปอีกต่างหาก เมื่อกลับมาเจ้าโก้มีอายุ สิบเจ็ด ปีได้เล่นให้กับทางศรีราชาบ้านบึงรุ่นเดียวกับทางวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญในดิวิชั่นหนึ่งก่อนจะย้ายไปพร้อมกับพี่ชายบารมีที่บุรีรัมย์ จากบุรีรัมย์เล่นไปเกือบสองปีเจ้าตัวย้ายออกมาอยู่กับแบงคอกยูไนเต็ดแต่ก็ถูกยืมตัวไปเล่นกับพิจิตร เอฟ ซี กลับมาเล่นแบงคอกกันอีกหนึ่งปีก็ถูกปล่อยยืมไปที่อุบล ยู เอ็ม ที หนึ่งปีและยืมไปสุโขทัย เอฟ ซี อีกหนึ่งปีกลายเป็นนักเตะจอมพเนจรนะฮะเมื่อหมดสัญญากับทางแบงคอกจึงย้ายมาอยู่กับการท่าเรือ เอฟ ซี การย้ายมาที่ท่าเรือครั้งนี้มีข่าวมาว่าเจ้าตัวถูกแถมมากับดีลการซื้อสุมัญญาปุริสายมาอยู่ท่าเรือทั้งที่เจ้าตัวเคยโด่งดังกับการเล่นให้กับทีมเยาวชน สิบเจ็ด ปี สิบเก้า ปี ยี่สิบเอ็ด ปี และก็ ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชียกันด้วยนะฮะ สิ่งที่ทำให้เจ้าโก้สรรเสริญไปได้ไม่ไกลเท่าไหร่นักเจ้าตัวเปิดใจมาว่ามาจากการใช้ชีวิตกินเที่ยวกลางคืนเหมือนคนเก็บกดเพราะตอนย่างวัยรุ่นนั้นอยู่ที่นิวซีแลนด์ไม่มีเงินใช้จ่ายไม่ได้เที่ยวเมื่อกลับมาอยู่ที่เมืองไทยมีโอกาสได้อยู่กับทีมใหญ่อย่างที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดและก็แบงคอกยูไนเต็ดนั้นได้เงินเดือนสูงทำให้เจ้าตัวเที่ยวสะบัดเลยนะฮะโดยเขาได้บอกว่าผมเที่ยวกลางคืนทุกครั้งที่ว่างใช้ชีวิตแบบเสเพสุดๆเลยนะบางทีก็มีอาการแฮงก์ตอนมาซ้อมมีผลต่อสภาพร่างกายอย่างชัดเจนผมซ้อมหนักแบบคนอื่นไม่ไหว ทำให้ถูกปล่อยยืมเป็นว่าเล่นกลายเป็นทีมต้นสังกัดไม่ต้องการตัวผมแต่ตอนนั้นก็ยังติดเที่ยวไม่ได้คิดอะไรมากมาย จุดเปลี่ยนทำให้เจ้าตัวคิดได้คือเมื่อมาอยู่ที่ท่าเรือแบบแถมมาในแพ็กเกจของสุมัญญานั้นคือสิ่งที่ทำให้กองกลางดาวรุ่งรายนี้เริ่มคิดได้ ผมมานั่งคิดว่าทำไมผมเป็นนักเตะที่ไม่มีทีมไหนเอาเหมือนเขาไล่ผมไปอยู่ทีมนู้นทีมนี้ทีผมก็อยากจะเล่นให้กับทีมของตนเองบ้างอย่างท่าเรือ แม้จะได้ข่าวมาว่าแถมมาแต่ผมต้องขอบคุณมาดามแป้งคุณนวลพันธ์ล่ำซำที่ให้โอกาสผมกันอีกครั้ง อีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ผมตัดสินใจเลิกเสเพนะฮะคือคุณพ่อของผมป่วยหนักเป็นมะเร็งทำให้ผมอยากทำอะไรเพื่อให้คุณพ่อของผมคอยปลุกปั้นผมมาจนถึงทุกวันนี้ได้ชื่นใจกันบ้างและสองอย่างนี้คือเหตุผลที่ทำให้ผมเปลี่ยนตัวเองเลิกเที่ยวและหันมาฟิตซ้อมดูแลร่างกายของตัวเองเต็มที่จากปีที่แล้วน้ำหนักผมเจ็ดสิบแปดกิโลกรัมตอนนี้เหลือหกสิบเก้ากิโลกรัมแล้วเหมือนผมกลับมาเริ่มศูนย์ใหม่และก็เริ่มนับหนึ่งใหม่ตอนนี้ผมอายุยี่สิบสามปีแล้วผมยังเชื่อเลยว่าผมจะกลับมาได้นะผมอยากโชว์ฟอร์มเป็นนิวโก้เพื่อยึดตำแหน่งในทีมชุดใหญ่ของทางการท่าเรือและอยากจะติดทีมชุดใหญ่กับเขาอีกสักครั้งหนึ่งในชีวิต นี่นะผมที่เขาบอกว่านะฮะเดินผิดชีวิตเปลี่ยนนั่นเองครับแต่เจ้าหนูคนนี้เขาก็รู้ตัวนะฮะและสามารถกลับตัวมาเป็นคนใหม่ได้ณปัจจุบันนี้ถือว่าสุดยอดจริงครับการใช้ชีวิตแบบนั้นนะฮะมันเป็นแค่ชั่วคราวแต่นี่สิครับของจริงเพราะฉะนั้นแล้วคุณต้องยึดอาชีพฟุตบอลนี้อีกนานแสนนานกันเลยทีเดียวต้องทำตัวให้ดีนะฮะแล้วก็เรื่องที่มันเป็นสำเร็จเทเมาเรื่องนั้นก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตก็แล้วกันครับมันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วที่ผ่านมาแต่แค่ว่าเดินต่อไปทำให้มันดีก็พอนะครับ ยังไงก็ฝากเชียร์เจ้าโก้กันต่อไปก็แล้วกันนะฮะสรรเสริญลิ้มวัฒนะคนนี้ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะครับ น้อมรับมติประธานท่าเรือชี้ควรประชุมหาทางออกแข่งไทยลีกอีกรอบดีกว่านะ โดยการนี้มาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำประธานสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี แสดงความคิดเห็นถึงสถานการณ์ไทยลีกที่ยังอยู่ในช่วงสุญญากาศนะฮะและยังไม่สามารถกลับมาแข่งขันกันได้อีกทั้งยังมีประเด็นที่หลายสโมสรสมาชิกอยากจะให้แข่งขันจบภายในปี สองพันยี่สิบ ซึ่งสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยและก็ไทยลีกนั้นควรจะนัดประชุมกันอีกครั้งเพื่อหาทางออกดีที่สุดนั่นเองโดยทางประธานสโมสรการท่าเรือได้กล่าวมาว่าทุกๆทีมยังเคารพมติเดิมแต่จากการประชุมเมื่อครั้งก่อนยังมีหลายสโมสรมีคำถามเกิดขึ้นมากมายตนเองฐานะตัวแทนหนึ่งสโมสรมองว่าควรจะมีการประชุมและก็พูดคุยกันอีกครั้ง เปิดให้เข้าไปแสดงความคิดเห็นน่าจะเป็นสิ่งที่ดีและเป็นอะไรที่ประนีประนอมกันได้หลายๆอย่างนะฮะน่าจะเป็นมุมมองที่ดีเลยนะถ้าเอาข้อดีข้อเสียเข้ามาพูดคุยกันมันก็จะเป็นผลดีกับทุกๆฝ่ายอยู่แล้วตนเองคิดว่าเป็นอะไรที่ดีหากได้มาเปิดใจแสดงความคิดเห็นกันอีกครั้งส่วนมติประชุมถ้าหากมีการพูดคุยกันจะมีเช่นใดต้องรอดูกันต่อไป แต่นี้ไม่ได้ก้าวล่วงในมติเดิมที่มีก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะคะนี่นะผมเป็นว่างานนี้มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนะผมก็พร้อมนะฮะจะเขาเรียกว่าร่วมประชุมแล้วก็ร่วมพูดคุยกันอีกครั้งว่าจะเอาไงดีกับไทยลีกในปีนี้อยากจะให้แข่งขันกันจบให้ปีนี้เลยได้ไหมหรือจะเหมือนเดิมไหมอะไรยังไงต้องคุยกันนะผมให้รู้เรื่องนะฮะงานนี้เพราะว่าผลกระทบมันก็จะอยู่ที่สโมสรนั่นเองและนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยใช้บัวครั่งบอลไทยครับ